สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมถังแตกกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมของตัวแป้งกันก่อนเลยนะครับนี่มันก็จะมีเป็นแป้งข้าวเจ้าครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย เกลือ ผงฟู ไข่ไก่ ยีสต์แห้ง หัวกะทิวันนี้ผมใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ กลิ่นวานิลา แล้วก็น้ำเปล่าครับก่อนอื่นให้เรามาเตรียมในส่วนของแป้งไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าแป้งสูตรนี้จะต้องใช้เวลาพักอย่างน้อยๆสามชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก่อนอื่นก็แป้งข้าวเจ้าครับ วันนี้ผมใช้ทั้งหมดครึ่งกิโลนะครับ ใส่ไปเลย ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ เกลือ ผงฟูครับ แล้วก็ยีสต์แห้งครับ ตวงใส่ลงไปได้เลย ส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะ น้ำตาลทรายครับ ใส่รวมกันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็คนตะล่อมให้ส่วนผสมพอเข้ากันครับ พอส่วนผสมเริ่มที่จะเข้ากันครับ ก็ให้เราใส่เป็นน้ำเปล่าครับ นี่ให้เราทยอยใส่ลงไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ลงไปพรวดเดียว เราจะคนผสมแป้งได้ยากครับ ให้เราตะล่อมทีละน้อยๆก่อนครับ อันนี้ใช้เป็นมือคนได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครทำปริมาณมากทำขายจะใช้เป็นเครื่องตีก็ได้เช่นกันนะครับ ทยอยใส่น้ำลงไปได้เลยครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ ช่วงแรกเราจะคนส่วนผสมให้แบบข้นๆอย่างนี้ก่อนเลยครับ เพราะว่าเราจะคนผสมให้ตัวแป้งเขาแตกตัวได้ง่ายครับ เวลาเราคนแล้วมันจะเข้ากันได้ดีครับ แป้งจะไม่จับกันเป็นเม็ดนะ ใช้เป็นพายยางก่อนนะครับ ช่วงแรกๆ เพราะว่ามันจะหนัก เนี่ยครับ พอสังเกตว่าส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีครับ ก็ให้เราใส่เป็นไข่ไก่ครับ แนะนำให้เราตอกแยกออกมาก่อนนะครับ ใส่ถ้วยแล้วก็ ตีให้ไข่เข้ากันดีครับ แบบไข่เจียวนะ เสร็จแล้วก็เทใส่ลงไปในส่วนผสมแป้งได้เลยครับ ตามด้วยกลิ่นวานิลาครับ วันนี้ผมใช้เป็นกลิ่นวานิลาแบบน้ำครับ ใช้ทั้งหมดสองช้อน แต่ถ้าเกิดใครใช้เป็นกลิ่นวานิลาที่เป็นกลิ่นสังเคราะห์ครับ ก็แนะนำว่าให้ใส่แค่ครึ่งเดียวพอนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นมันจะแรงเกินเดี๋ยวไม่อร่อยครับ เสร็จแล้วก็คนตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ สังเกตไหม เราคนจะคนได้ง่ายเลยครับ แป้งจะไม่จับกันเป็นเม็ดเลยครับ ถ้าเกิดเราคนส่วนผสมให้มีความข้นหนืดก่อนครับ จะตะล่อมเข้ากันได้ง่ายมาก นี่ครับ พอเราสังเกตว่าส่วนผสมเนียนเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ให้เราใส่เป็นกะทิเลย วันนี้ผมใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปครับ เป็นกะทิกล่องนะ อันนี้แนะนำเลยครับ ถ้าเกิดใครทำขายครับ แนะนำให้ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปอย่างนี้นะครับ จะดีกว่ากะทิสดตรงที่เราสามารถเก็บแป้งได้ได้นานโดยที่ไม่ต้องกลัวเสียครับ ถ้าเกิดเป็นกะทิสดอะเวลาเราวางขายหรือว่ากว่าจะขายเสร็จมันจะบูดได้ง่ายกว่าครับ แต่ถ้าเกิดใครสะดวกใช้เป็นกะทิสดก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ผมใช้ทั้งหมดหนึ่งกล่อง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ ก็เทใส่ลงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นใช้ตะกร้อมือได้เลยครับเพราะว่าส่วนผสมจะเหลวแล้ว คนได้ง่ายแล้ว นี่ก็คนผสมให้เข้ากันดีเลยนะครับ เนี่ยครับ ส่วนผสมก็จะได้ความข้นหนืดประมาณนี้ครับ ทุกอย่างเข้ากันดีแหละ อันนี้ให้เราพักแป้งตัวนี้ไว้ก่อนนะครับใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงขึ้นไปนะครับพักเพื่อให้แป้งเขาอิ่มน้ำฟูขึ้นมานะ ให้ยีสต์ทำงานด้วยครับ เวลาพักแป้งก็ปิดด้วยพลาสติกแรปก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นผ้าก็ได้เช่นกันนะ เราปิดคลุมไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งเขาแห้งเกินไปครับนี่พักรอไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของมะพร้าวครับวันนี้ผมจะใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกครับตอนนี้จะเป็นมะพร้าวทึนทึกที่เนื้อค่อนมาทางแข็งครับอันนี้จะเป็นมะพร้าวทึนทึกนะแล้วก็จะมีเป็นมะพร้าวอ่อนที่เนื้อค่อนข้างแก่นะครับเนี่ยเนื้อหนาๆหน่อยอันนี้ไว้สำหรับทานกับผู้สูงอายุครับก็จะออกนุ่มกว่าทึนทึกหน่อยนะแล้วแต่ความชอบนะครับเราเลือกใช้ได้เลยครับอันนี้ ก่อนอื่นก็ให้เราขูดมะพร้าวครับใช้เป็นมือแมวนะครับ ขูดเป็นฝอยบางๆนะครับก็จะเป็นทึนทึกนะ ขูดให้ละเอียดนี้เลยครับ เวลาทานจะได้อร่อยครับที่เขานิยมใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกเพราะว่าเวลาที่ขูดออกมาจะได้เนื้อค่อนข้างเยอะนะครับแต่เกิดใช้เป็นมะพร้าวอ่อนที่แก่หน่อยเงี้ยเวลาขูดมันจะไม่ค่อยได้เนื้อเท่าไหร่ครับ แต่เกิดมะพร้าวอ่อนก็จะนุ่มหน่อยครับทานอร่อยไปอีกแบบ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เวลาที่เราเลือกซื้อมะพร้าวทึนทึกครับก็ดูที่กะลายังเป็นสีน้ำตาลนี้นะครับอย่าเลือกที่เป็นกะลาดำมานะถ้าเกิดกะลาดำคือเนื้อเขาแก่เกินไปแล้วครับอันนั้นจะออกเป็นแนวมะพร้าวกะทิแล้วนะ จะแข็งเกินครับทานไม่อร่อยถ้าเกิดอย่างเงี้ยยังฟูนุ่มอยู่ครับยังมีความนุ่มอยู่ เวลาเราขูดออกมาก็จะได้เส้นฟูๆนะครับ จะได้ทั้งความมันแล้วก็ความอร่อยครับไม่แข็งเกินไปนะ ขูดเตรียมให้เรียบร้อยเลยนะครับ ครับนี่เลยครับเราก็ได้เป็นมะพร้าวที่เราขูดเรียบร้อยแล้วครับ มีทั้งอ่อนทั้งทึนทึกครับ เสร็จแล้วให้เราเติมเกลือลงไปครับ นี่เติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับกะให้แค่มีรสเค็มปลาแรมปลาแรมพอครับ แล้วก็ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ เท่านี้แหละครับเสร็จแล้วก็นำมะพร้าวตัวนี้ครับไปนึ่งให้สุกนะครับนึ่งสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำมะพร้าวครับมานึ่งในลังถึงได้เลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยนะครับ ไปนึ่งเลย แล้วก็จับเวลาครับระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับปริมาณด้วยนะครับถ้าเกิดเรานึ่งมะพร้าวที่เยอะก็ต้องนึ่งนานหน่อยนะครับเรานึ่งให้มะพร้าวร้อนสุกทั่วกันนะครับอันนี้จะเป็นเคล็ดลับอย่างเลยครับทำให้มะพร้าวที่เรานึ่งไว้อะเราสามารถเก็บได้ทั้งวันโดยที่ไม่เสียครับเหมาะสำหรับใครที่ทำขายเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเรานึ่งให้สุกก่อนครับ นี่ครับพอเรานึ่งมะพร้าวมาจนสุกร้อนได้ที่ครับก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวให้เรานำออกมา ผึ่งให้คลายความร้อนกันเลยครับ แล้วก็งาคั่วครับวันนี้ผมใช้เป็นงาขาวแล้วก็งาดำนะครับอันนี้ให้เรานำไปล้างน้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะครับนำมาคั่วให้หอมเลย เรียกว่าขาดไม่ได้เลยครับสำหรับงาคั่วนะขนมถังแตกครับ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องคั่วงาให้หอมด้วยครับถึงจะอร่อย เปิดเตาใช้ไฟกลางก็ไปอ่อนได้เลยครับ เวลาที่เราคั่วงาครับต้องคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยว งามจะไหม้ได้นะครับ จะได้ร้อนทั่วๆกันแล้วก็หอมทั่วๆกันครับ งานี้ใครจะเลือกใช้เฉพาะงาดำหรือว่างาขาวก็ได้เช่นกันนะครับแต่โดยปกติแล้วเขาก็จะนิยมใช้เป็นงาดำมาผสมครับเพราะว่าจะได้มองเห็นชัดๆครับจะได้ดูน่าทานนะ แล้วแต่ความชอบได้เลยครับ คั่วไปเรื่อยๆให้งาหอมดีเลยนะครับ ไฟกลางค่อนไปอ่อนพอนะครับอย่าลืมหมั่นคอยคนด้วยนะ นะครับตอนนี้ผมก็คั่วงามาจนสุกหอมได้ที่แล้วครับงานี้เราต้องคั่วให้สุกหอมดีเลยนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเหม็นเขียวแล้วไม่อร่อยเลยนะครับ วิธีการเช็คสุกง่ายๆครับลองชิมดูนะ อืมโอเคเลยหอมอร่อยมากแล้ว นี่ก็ปิดเตาได้เลยครับนี่เลยเราก็จะได้เป็นงาคั่วหอมๆเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็นำงาคั่วครับ มาใส่ครกบดได้เลยนะครับ บดบดยีๆแค่พอแตกครับงาจะได้ออกกลิ่นหอมดีนะครับ ปริมาณของงาที่เราจะใส่กับน้ำตาลนี่ก็ตามความต้องการได้เลยครับใส่มากหอมมากนะใครชอบมากน้อยปรับเพิ่มรสได้ตามต้องการเลยครับ นี่ครับยีแค่พอแตกแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็ นำมาผสมกับน้ำตาลทรายได้เลยครับ คลุกให้เข้ากันดีเลย เท่านี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมมากครับ ตอนนี้ผมก็พักแป้งมาได้ประมาณสี่ชั่วโมงครับนี่เลย จะได้หน้าตาอย่างนี้เลยครับ แป้งก็จะฟูขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ ความข้นหนืดประมาณนี้นะอันนี้ใช้ได้แล้วครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำถังแตกกันเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำถังแตกกันเลยครับวันนี้ผมจะทำในกระทะเคลือบนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครไม่มีกระทะเคลือบใช้เป็นกระทะธรรมดาก็ได้นะครับแต่ว่าต้องทาน้ำมันเนี่ยนะถ้าเกิดใช้เป็นกระทะเคลือบแบบนี้ก็ไม่ต้องทาน้ำมันได้เลยครับก่อนอื่นก็ เปิดเตาได้เลยครับ วอร์มกระทะให้ร้อนก่อนเลยนะครับใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนพอนะ แล้วก็กระทะที่เรานำมาใช้ครับแนะนำว่าให้เราหาเป็นฝาที่ปิดได้ด้วยนะครับให้ปิดพอดีอย่างนี้นะ ว่าเราจะได้อบขนมให้สุกได้เร็วยิ่งขึ้นครับ อันนี้เดี๋ยวเรารอให้กระทะร้อนก่อนนะครับ เนี่ยครับพอกระทะร้อนได้ที่ครับ ก็ให้เราใส่เป็นแป้งที่เราผสมไว้นะครับอันนี้คนๆสักหน่อยก่อนด้วยนะครับ แล้วก็ ตักหยอดลงไปได้เลยครับให้เราหยอดที่ขอบกระทะด้วยนะครับเพื่อให้ ถังแตกของเรามีขอบขึ้นมานะครับ หยอดตามขอบลงไปก่อนเลยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวแป้งก็จะไหลไปหาตรงกลางเองครับ แล้วก็ความหนาของตัว ขนมถังแตกนี่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับใครชอบ แป้งบางหน่อยก็ใส่น้อยๆครับใครชอบให้ออกหนานิดนึงก็ใส่แป้งหนาหน่อยก็ได้ครับ เสร็จแล้วปิดฝาอบไว้ครับใช้ไฟอ่อนๆพอนะครับอบจนกระทั่งแป้งสุกขึ้นมานะ นี่ครับ แป้งสุกดีแล้วก็ มะพร้าวครับ อย่างชิ้นนี้ก็มันจะใส่น้ำตาลไปเลยครับ ความหวานนี่ก็ตามความชอบเลยครับ ขนมก็มาพับครึ่งกันเลยครับ สิ น่าทานสุดๆเลยครับขนมถังแตกทำง่ายมาก นี่เลยครับ พักบนตะแกรงให้คลายความร้อนดีก่อนเลยนะครับ ถังแตกแบบ น่าทานสุดๆเลยครับ และอันนี้ก็ใครทำแล้วขนมมันติดกระทะหรือว่าแซะยากครับใช้เป็นทิชชู่อเนกประสงค์ก็ได้ครับหรือว่าผ้าก็ได้นะชุบน้ำมันครับ แล้วก็เช็ดไปให้ทั่วกระทะครับ รอให้กระทะร้อนก่อนนะครับแล้วก็หยอดแป้งเหมือนเดิมเลยครับเราทาน้ำมันก็จะช่วยทำให้ขนมไม่ติดกระทะได้ง่ายครับ เทคนิคที่เราจะทำให้ถังแตกดูน่าทานครับเราต้องวอร์มกระทะให้ร้อนจัดก่อนนะครับก่อนที่เราจะหยอดแป้งลงไปนะครับจะทำให้แป้งเกาะกระทะดีแล้วก็สีของขนมจะเสมอกันทั้งชิ้นครับ เทคนิคเลยครับ นี่ครับขนมสุกก็ใช้ได้เลยครับสังเกตสุกง่ายๆครับดูที่สีที่ขอบแล้วก็ตัวแป้งตรงกลางจะต้องแห้งครับแปลว่าสุกดีแหละ แป้งถังแตกสูตรเนี่ยครับเราสามารถใส่ไส้ได้หลากหลายเลยนะครับใครจะใส่เป็นไส้หวานฝอยทองหรือว่าจะเป็น อย่างอื่นก็ได้ครับพวกลูกเกดหรือว่าจะเป็นไส้คาวพวกแฮมอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทำได้หมดเลย แล้วก็อย่างถ้าเกิดใครไม่ต้องการให้ตัวน้ำตาลที่เราใส่ลงไปละลายหมดครับแนะนำว่าให้เราพักขนมให้คลายความร้อนดีก่อนนะครับเดี๋ยวอย่างชิ้นนี้ผมจะ เอาไว้ใส่น้ำตาลทีหลังครับ เพราะบางคนก็จะชอบทานให้แบบมีเกล็ดน้ำตาลอยู่ครับเราต้องพักให้ขนมคลายความร้อนก่อนครับไม่งั้นน้ำตาลจะละลายหมดนี่เลย หอมมากน่าทานมากครับ นี่เลยครับ หอมน่าทานสุดๆครับ สำหรับแป้งขนมถังแตกสูตรเนี้ยครับถ้าเกิดใครทำแล้วแบบใช้ไม่หมดครับสามารถเก็บแช่ตู้เย็นได้หนึ่งวันนะครับ เผื่อใครนะทำกินหรือว่าทำขายแล้วไม่หมดครับจะได้เก็บได้นะ สำหรับแป้งขนมถังแตกสูตรนี้ครับจะทำขนมถังแตกที่เป็นไซส์ขนาดที่ผมทำเนี่ยครับได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบชิ้นนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชิ้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความหนาที่เราใส่ตัวแป้งด้วยนะครับถ้าเกิดเราใส่แป้งหนาก็จะได้น้อยลงนะ บอกเลยครับสูตรนี้ทำง่ายครับแล้วก็อร่อยแป้งนุ่มแล้วก็ ถ้าเกิดร้อนๆนี่ก็จะกรอบอร่อยด้วยครับหอมมากแถมทำง่ายทำขายก็ได้ครับทำกินเองก็อร่อยครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขนมถังแตกครับ สี สีสันสวยงามครับ หน้าตาดูน่ารับประทาน แล้วก็กลิ่นหอมดีมากครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ แป้งดูนุ่มมากครับ ดูข้างในกันเลยครับ สิ แป้งแบบ หนานุ่มดีมากครับ นี่ ลองชิมดูนะครับ เนื้อแป้งมีความฟูแล้วก็นุ่มดีมากครับ ตรงขอบๆนี่ยังมีความกรอบนิดๆอยู่ครับ แล้วก็หอมอร่อยดีมากครับ ทานกับมะพร้าวแล้วก็ โรยน้ำตาลผสมงาคั่วเดียวคั่วหอมๆนี่อร่อยเข้ากันสุดๆเลยครับ ขออีกคำนะครับ สุดยอดเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้จะทำทานเองในบ้านก็อร่อย หรือว่าใครจะนำไปทำขายประกอบอาชีพนี่ก็ขายดีแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ